คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวดูกันสิว่า คนเกิดวันอาทิตย์ จะได้เศียรอะไร อืม อันนี้คุณจะได้เศียรพระอิศวรนะคะ แล้วก็เศียรปู่ฤาษีกาลายโกฏ แล้วก็เศียรปู่ปัญจสิงขรนะ คนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคมนี่โชคดีมาก เอ่อ ไพ่เนี่ยนะเขาบอกว่าอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็เหมือนสบายใจอะ อยู่ได้ตามอัตภาพของตัวเองอย่างมีความสุขนะ ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนไม่ได้เดือดอะไร ถึงแม้ว่ามีเรื่องอะไรมากระทบจิตใจของ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ คุณก็จะปล่อยวางได้ คุณจะอยู่อย่างมีความสุขนะ ในแนวคิดของคุณเองนะ แล้วในเดือนมีนาคมตลอดทั้งเดือนเนี่ย ไม่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์ที่จะตรงกับเดือนเกิดคุณหรือมีนาเป็นวันเกิดของคุณ เอ่อ ก็ตามแต่นะ เอ่อ คุณจะมีความสุขอะนะ ในไพ่นี้บอกว่าจะมีความสุข ลูกหลานพร้อมหน้า อยู่กันแบบมีความสุข ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแบบให้เข้าหูจนคุณเครียดขึ้นมาหรืออะไรเงี้ย คือโดยรวมแล้ววงศาคณาญาติในเดือนมีนาคมเนี้ย เอ่อ เป็นไปในทิศทางที่ดี อะไรที่ลูกหลานนะ เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมา ก็จะเหมือนว่า เอ่อ ปองดองหรืออยู่กันนิ่งๆแบบสงบศึกอะ ทำให้พ่อแม่คือไม่ได้เดือดร้อน คุณก็ไม่มีเรื่องอะไรเข้าหูก็อยู่ได้นะคะ อ่า แล้วก็ เอ่อ จะมีคนที่ทำงานนะคะ ทำงานทำธุรกิจ หรือว่า เอ่อ เป็นลูกจ้างประจำพวกนี้นะคะ ก็จะได้รับการเมตตาจากผู้ใหญ่นะ เอ่อ เมตตาจากผู้ใหญ่อย่างเช่น เอ่อ เขาอาจจะส่งเราไปศึกษา หรือไปหาความรู้เกี่ยวกับงานที่คุณทำนั่นแหละ อย่างบางคนอาจจะได้ส่งไปเรียนเครื่องจักรต่างประเทศ แบบเนี้ยส่งไปหาความรู้เพิ่มเติมจากสาขานู้นสาขานี้ก็เป็นได้แล้วก็กลับมาพัฒนาองค์กรนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะเพราะคุณได้เศียรพระพระอิศวรนะมีเกณฑ์การเดินทางเพื่อไปศึกษาต่อหาความรู้ในงานในอาชีพที่คุณทำแล้วกลับมาพัฒนาแล้วก็จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะถ้ามีเกณฑ์ในการเดินทางได้ไปจริงๆแบบนั้นอาจารย์ก็ห่วงเรื่องโควิดนะก็ดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะคะนะแล้วไพ่เนี้ยเขาบอกว่าให้คนที่เกิดวันอาทิตย์หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะใครที่ไม่ค่อยสวดนะคะที่ได้ฟังคลิปของอาจารย์คลิปนี้นะ พยายามสวดได้แล้วนะคะเพราะว่ามันเสียเวลาทิ้งเวลาไปวันๆเลยนะคะเสียเวลาที่เราจะภาวนาแล้วก็ ฝึกจิตอะนะคะมันเสียเวลาตรงนั้นไปนะในไพ่เนี่ยเศียรครูบอกว่าถ้าใครยังไม่ทำให้ทยอยทำได้แล้วค่อยๆทำไปนะคะส่วนใครที่เป็นยังเป็นเด็กน้อยๆอยู่ยี่สิบ ยี่สิบหน่อยๆอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าได้ฟังคลิปของอาจารย์นะก็พยายามหันมาทางธรรมนะคะแล้วก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะทำให้ติดเป็นนิสัยแล้วทีนี้เวลามีโรคระบาดอะไรมาที่อยู่แบบเนี้ยนะคะหรือว่ามีภัยพิบัติอะไรเพิ่มมากขึ้นน่ะคนที่สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยจะเป็นคนที่ แคล้วคลาดปลอดภัยนะอาจจะได้ผลกระทบอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะได้ผลกระทบน้อยมากนะอ่าอันนี้ให้พยายามทำนะคะ อืมส่วนเรื่องเงินเงินทองทองอะไรพวกนี้นะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย เอ่อยังมีเงินให้ได้จับจ่ายใช้สอยนะคะหรือบางคนก็เอ่อลูกหลาน ให้ให้เงินเลี้ยงดูเราจะเป็นอย่างดีนะคะก็มีความสุขในในตรงนี้นะส่วนคนไหนที่ยังทำงานยังหาเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายนะคะในกิจการงานที่คุณทำนะคะแล้วก็อาจจะได้รับงานพิเศษเป็นบางชิ้นมาแล้วก็ทำให้เราได้รับเงินเพิ่มด้วยนะคะตรงนี้อาจารย์ก็ยินดีกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่เปิดมาแล้วได้ไพ่เศียรดีขนาดนี้นะคะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะนะพูดกันเล่นๆก็เหมือนกับนั่งกินนอนกินอะในในดวงของคนบางคนอันนี้ตามพศด้วยนะอย่างบางคนที่เกิดพศเยอะๆอายุสักหกสิบ ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยคำว่านั่งกินนอนกินคือสบายแล้วบนกิจการที่เราวางรากฐานไว้อะไรเงี้ยมันมันเป็นไปได้นะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอาดวงของใครมาดูแล้วก็อ่านตามไพ่นะคะนะก็ขออวยพรนะให้คนเกิดวันอาทิตย์มีความสุขตามอัตภาพในสิ่งที่เราคิดที่เราหวังนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ